ได้แต่ภาวนา น้ำฝนกุลณัฐเผยภาพบ้านที่ L.A. สวย น่าอยู่วอนไฟป่าดับโดยเร็ว น้ำฝนกุลณัฐภาพบ้านที่ลอสแอนเจลิส L.A. เผยเพิ่งเปลี่ยนหลังคาติดตามข่าวไฟป่าอย่างใกล้ชิด นักแสดงสาวรุ่นใหญ่น้ำฝนกุลณัฐพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสอง หลังแต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน สร้างครอบครัวมีบ้านที่เมืองไทย และบ้านที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นบ้านของสามีและทุกๆ ปีเธอ และลูกๆ พร้อมกับสามีจะเดินทางไปพักผ่อน และใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นนานหลายเดือนเรียกว่าไปเป็นความผูกพัน เป็นความทรงจำดีๆของครอบครัว ล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐได้ลงภาพบ้านที่ลอสแอนเจลิส ต้องบอกว่าบรรยากาศน่าอยู่มากโอบล้อม ไปด้วยต้นไม้สีเขียวมีพื้นกว้างขวางที่ให้เด็กๆ ได้วิ่งเล่นอย่างมีความสุข และจากสถานการณ์ไฟป่าลอสแอนเจลิสทำให้เธอต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และเธอได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ข่าวไปลุ้นไปทำอะไรไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ก็สวดมนต์กับทำบุญวน ไปล่าสุด เพิ่งจะซ่อมหลังคาบ้านไปเองไฟก็ใกล้เข้าทุกที It have been pretty crazy, sad and stressful to saw the wildfire news for last few days from Thailand. We can do nothing to save the house. Right now the fire getting closer and closer to our house. Our area was ordered to evacuate. God, please save our house. Pray for Los Angeles. หลายคนที่ได้อ่านข้อความจากเธอต่างส่งกำลังใจ และอวยพรขอให้ทุกอย่างดีขึ้นเร็ววัน